ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงและอธิบาย วิธีการดูลูกเต๋านะครับว่าชุดไหนเป็นชุดเหน็บชุดไหนเป็นชุดแต่งชุดไหนเป็นชุดวัดดวงนะครับมีหลายท่านนะครับสอบถามกันมาเยอะนะครับและมีหลายท่านที่ยังมีความเข้าใจที่ผิดและคลาดเคลื่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาดูพร้อมกันนะครับอันดับแรกผมต้องแจ้งก่อนว่า ลูกวัดดวงนะครับ กับลูกแต่งนะครับหรือลูกเหน็บนะครับแม่เหล็กจับไม่ติดนะฮะแม่เหล็กจับไม่ติดนะฮะอันนี้คือปกติธรรมชาติเลยนะครับเห็นนะฮะ แม่เหล็กจะจับไม่ติดนะฮะ อันนี้เป็นแม่เหล็กที่มีความแรงสูงนะครับนะฮะเห็นประมาณนี้นะครับ แม่เหล็กจับไม่ติดนะครับยังไงก็ไม่ติดนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับมีหลายท่านเข้าใจ คลาดเคลื่อนนะครับ เห็นชัดนะฮะ ลูกนี้นะครับขวามือของผมนี้นะครับเป็นลูกวัดดวงส่วนลูกซ้ายลูกนี้นะครับ เป็นลูกเหน็บนะคะเห็นไหมฮะตาเต่าก็คือบริเวณที่เป็นสีขาวๆเป็นโฟมคำว่าตาลึกตาตื้นมันก็คือข้างในตัวนี้นะครับเห็นไหมครับขวามือเนี่ย บางนะครับ ส่วนซ้ายมือเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกและใหญ่นะครับเนี่ยคือตาใหญ่หรือตาลึกนะฮะ ส่วนบริเวณที่เป็นสีแดงสีดำตรงเนี้ยหลายคนคิดว่ามันเป็นตาเต่านะครับซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับต้องเข้าใจใหม่นะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยเวลาเราดูงานเวลาเราเห็นแบบเขาเล่นเนี่ยเรามองไปถ้าเกิดเรามีความชำนาญเรามองไปปุ๊บเราจะมีความรู้สึกทันทีเลยว่าเฮ้ยมันตามันใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันคงจะต้องเป็นเต่าเหน็บหรือเต่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ฝั่งขวามือเนี่ยก็คือวัดดวง ฝั่งซ้ายนี่ก็คืองานเหน็บถ้าเรามองจากมุมนี้นะครับมองจากมุมนี้ ฝั่งขวาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูสะอาดดูโล่งนะครับส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยค่อนข้างจะตานูนออกมาค่อนข้างที่จะเต็มหน้าตัดนะครับเต็มหน้าตัดเห็นไหมฮะประมาณนี้นะฮะ ดูไปหลายๆดูหลายมุมครับเห็นไหมฮะ นี่เหมือนกันเห็นชัดเลยนะฮะ ทีนี้มาดูตรงนี้ มาดูในส่วนของลูก6เห็นไหมฮะเห็นชัดเจนเลยฮะ บางกับหนานี่มองเห็นชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้ ประโยชน์อะไรทำไมเราต้องมารู้จักตาเต่าทำไมต้องมาดูทำไมต้องดูเป็นนะครับประโยชน์ของมันก็คือว่า กรณีที่เจ้ามือเขาเอาลูกเหน็บลูกอะไรมาเล่นนะครับอย่างน้อยเราไม่รู้หรอกครับว่า เจ้ามือเอาเหน็บอะไรมาเล่นอาจจะเอาแก่คู่ อาจจะเอาแก่11อาจจะเอาเหน็บสูงเหน็บต่ำหรือเหน็บอะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่สิ่งสำคัญครับเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้แต่ สำหรับคนแทงนะครับสิ่งที่เราจะจับใจความได้จับใจความสำคัญได้ก็คือ ลูกเต๋าขยันลักษณะไหนนะฮะลูกเต๋าขยันลักษณะไหนเราก็เล่น ประมาณนั้นนะครับ เล่นลูกนั้นนะครับ อย่างเช่นชุดนี้ผมเอาวัดดวงออกก่อน ผมเอาวัดดวงออกอย่างนี้นะครับ ผมจะพลิกไปรอบๆด้วย อย่างเช่นเต่าที่ผมถืออยู่เนี่ย ทำไมไฮโลมันมีแต่6มาบ่อย ถ้าวิธีการเล่นนะครับ เราก็น่าจะเล่น6เป็นหลักนะครับเราควรที่จะเล่น6เป็นหลักนะฮะอย่างเงี้ยก็คือประโยชน์ของมันละ อย่างน้อยเราดูแผลออกว่าเจ้ามือเอาลูกเหน็บมาเล่นเหน็บอะไรไม่รู้แหละ นะครับเหน็บแก่อะไรไม่รู้แหละแต่อย่างน้อย เราก็เล่นตัวที่มันขยันเนี่ยยังไงเราก็ได้เปรียบ ไม่เหมือนลูกวัดดวง ลูกวัดดวงเนี่ยมันจะไปไหนของมันเราไม่รู้ทิศรู้ทางมันหรอกนะฮะจะไปไหนของมันเราไม่รู้ทิศรู้ทาง แต่ถ้าเป็นลักษณะของลูกเหน็บมาเล่นอย่างเงี้ยปุ๊บ เราพอที่จะเดาออกนะฮะ เราพอที่จะมองออกเลยว่าเราควรจะเล่นแบบไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามท่านที่ถามมาเยอะนะครับ เกี่ยวกับการดูลูกเต๋าตาเต๋าอะไรต่างๆ ที่หลายท่านอาจจะยังเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงช่วยกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตาม สวัสดีครับ